ต่อมาเราจะมาสอนการใช้งาน นะครับ ระบบออกซิเจนภายในรถตู้พยาบาล เริ่มต้น เราจะต้องมาเปิด วาล์วที่ตัวถังออกซิเจนก่อนทั้งสองถังนะครับ เมื่อเปิดวาล์วที่ถังออกซิเจนเสร็จแล้วแล้ว ต่อมาเราจะมาเปิดสวิตช์ นะครับ ที่แผงควบคุมออกซิเจน เพื่อดูสถานะปริมาณออกซิเจนครับ และต่อมานะครับ จะมีมาตรวัดแรงดันออกซิเจนนะครับ ซึ่งแสดงค่าอยู่ที่ไม่เกิน หกสิบ พี เอส ไอ นะครับสำหรับถัง A ครับ และตัวแผงออกซิเจนนี้สามารถ นะครับ หมุนปรับไปที่ถัง B ได้โดยที่สวิตช์ปุ่มเดียวครับ ครับ ต่อมาตัวนี้จะเป็นกระเป๋อ ความชื้นนะครับสำหรับออกซิเจนที่ผ่านน้ำให้ออกซิเจนนะครับ อยู่ที่ ดุลพินิจของเจ้าที่พยาบาลหรือเจ้าที่แพทย์ ที่อยู่กับผู้ป่วยนะครับ ต่อมาจะมาสาธิต การถอดกระเป๋อออกจากหัวจ่ายออกซิเจนนะครับ โดยการ กดปุ่มนะครับ วงแหวนที่จุดนี้ นะครับ แล้วดึงออกมา ครับ ต่อมา จะมาการใส่กระเป๋อเข้ากับหัวจ่ายออกซิเจนครับ โดยการ กดกระเป๋อเข้าไปตรงๆ ให้ดังกึก แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ เมื่อเลิกการใช้งานแล้วของระบบออกซิเจน ให้ทำการปิดที่แผงควบคุมออกซิเจน และ มาปิดที่ตัว ชุดวาล์วที่ถังทุกครั้ง ทั้งสองถังอย่าเปิดทิ้งไว้นะครับ เนื่องจากอาจจะมีการรั่วไหลของออกซิเจนได้ครับผม ครับ ต่อมาจะพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนถังออกซิเจนนะครับ โดยการเปิดที่ฝาถัง นะครับ ฝาที่ตู้ของตัวถังนะครับ เปิดมาแล้วติดที่ตัวเบาะ นะครับ ให้ทำการเลื่อนเบาะนะครับ ถอยหลังไป นะครับ เราก็จะเปิดตัว ตู้ถังออกซิเจนได้แล้วครับผม